แจ้งการเปลี่ยนแปลงการเช็คสิทธิ์ของผู้ประกันตนมาตรา 40 3+16 จังหวัดหลังที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวจากประกันสังคมล่าสุดของผู้ประกันตนมาตรา 40 จากกรณีคนที่สิทธิ์เปลี่ยน สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ 1 ถ้าชำระผ่านตู้บุญเติมยังไม่ต้องทำการยื่นทบทวนสิทธิ์ สามารถทยอยเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้เรื่อยๆค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 2 ถ้าชำระผ่านเซเว่น ช้อปปี้ หรือในช่องทางอื่นๆที่ไม่ใช่ตู้บุญเติม ให้ทำการยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยค่ะ เนื่องจากตอนนี้การประมวลผลยังคงเหลือเฉพาะตู้บุญเติมเท่านั้น รอทางบริษัทตู้เติมเงินส่งข้อมูลให้ประกันสังคม จากนั้นก็จะโอนเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามปกติ ส่วนการประมวลผลของกลุ่มอื่นๆ ไม่ได้มีการแจ้งอะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะ ถ้ามีข่าวอัปเดตหรือมีการเปลี่ยนแปลงจากข่าวประกันสังคม จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบอีกครั้งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไป และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวเด่นข่าวดังกันด้วยนะคะ